สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับ channel ของผู้จัดการโจ้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะฮะ วันนี้เราก็เตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นรถ Maxus 9 นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น V นะฮะราคาค่าตัวที่ 2,729,000 สำหรับ ตัวสีเทานะฮะสีเทาหลังคาดำนะครับผมนะตัวนี้นะครับ Maxus 9 มีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มีรุ่น V นะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,699,000 กับรุ่น X นะครับ ราคา 2,499,000 นะครับ ตัวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่น V นะครับผมนะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับผมนะ ความหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% วิ่งได้ 540 กิโลต่อการชาร์จนะครับ บอกเลยว่าสุดมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว MG Maxus 9 คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันสวยๆ ตัวนี้มาให้พร้อมยางขอบ 19 เลยครับทุกคนนะครับ 235 55 R19 นะครับ เป็นยาง Continental นะฮะ ตัวนี้ ยางสวยมากๆนะ Eco นะฮะ ตัวนี้เป็นยางประหยัดไฟพลังงานนะครับผมนี่ดูพาดูรอบคัน ดูความหรูหราของเจ้าตัว Maxus 9 นะครับผม ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ นี่ภายในเป็น luxury มากครับทุกคนนะ ตัวนี้นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในหรูหรานะฮะ ตัวนี้มีเบาะนวดให้ด้วยนะครับ นี่ภายในสวยงามมากครับทุกคนนะ ตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นรถ ที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าวันนี้แล้วนะฮะ นี่ภายในสวยๆ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะนวดนะครับนี่นะฮะเป็นเบาะ captain seat นะครับ ปุ่มสามารถ control ได้จากตัวเบาะได้เลยนะครับนะฮะปรับได้ 8 ระดับนะฮะในการนวดนะฮะทุกคนนะ เป็นไฟฟ้า 100% นะครับ มีซันรูฟทั้ง 2 ตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนของผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับนี่นะฮะเป็นไฟฟ้า 100% ตัวนี้เป็นบานสไลด์นะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะหรูหรา luxury มากครับทุกคนนะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรมาสอบถามแคมเปญได้เลยนะครับ 095-643-5345 กับผู้จัดการโจ้นะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับทุกคนนะ ตัวนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนี่ เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับทุกคนนะ สามารถนี่เลยนะครับนี่ ของเรามีตัว Home Charger ให้ด้วยนะครับ พร้อมติดตั้งให้ คุณลูกค้าที่บ้านแบบฟรีเลยนะครับผมนี่ ตัวไฟฟ้า
ปรับเบาะด้วย
ประมาณนี้นะครับ โอ้ตัวนี้เป็นรถส่งมอบแล้วนะครับทุกคนนะ โอเค เป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมสำหรับเจ้า Maxus 9 นะครับวันนี้แคมเปญสุดพิเศษเลยดอกเบี้ย 1.79 นะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถสีไหนนะครับก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ